มันอยู่ไกล
กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานมาติดตามแนวทางความฝันกับแม่น้องแป้งค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าพระอาจารย์บอกป้ายทะเบียนรถจกลงไปกับได้ทองเนาะ
อืม
เพิ่นบอกหมายเลขนำ
อืม
สิเป็นตัวใดกะฟังเบิ่งนำกันค่ะ กับแนวทางความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ
ย้านตั่ว
ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะมาติดตามว่าแม่น้องแป้งฝันเองเนาะ
ฝันได้ ฝัน
ฝันได้จักมื้อ
ฝันคืนก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
คืนวันอาทิตย์นั่นนะ
ฝันคืนวันอาทิตย์เนาะ
<coughs> แม่นค่ะ
ฝันว่าจั่งใด
อั่น ฝันบ่ ฝันว่าไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญบัดนี้ก็ไปเห็นคนบ้านเรา แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่า แต่ว่าจำหน้าเลา เลาได้อยู่ แต่ว่าบ่รู้จักว่าชื่อเลาว่าจั่งใด
หลงชื่อเลา
แม่น เลาก็บ่เฒ่าดอก นะ นี่นะ อั่น แม่ แม่สันบ่ จักว่าเลาชื่อว่าจั่งใดข้อยก็ นั่นแหล้ว ก็เห็นเลา อั่น เลานั่งอยู่หม้อง อั่น เลาไปทำบุญคือกัน
อ๋อ
<coughs> ข้อยก็บ่มีรถมาในความฝันน่ะ เลาก็เลยจักว่าชื่อเลาว่าจั่งใดเนาะ เลาก็ใส่ชุดขาวพู้นใดในความฝันน่ะ
ค่ะ ใส่ชุดขาว
เลา เลา เลาก็เอิ้นใส่ข้อย แต่ข้อยบ่ได้เอิ้นใส่เลา เลา เลาถามข้อยว่าป้าเจ้ามาจั่งใดเลาว่า อั่น ข้อยก็บอกว่า ข้อยก็ว่า เอ้า เลาเสียไปแล้วข้อยว่า
ค่ะรู้อยู่แม่นบ่ว่าว่าเพิ่นเสียไปแล้ว
เออข้อยว่าเลาเสีย เลาก็ใส่ชุดขาว เลาก็นั่งอยู่ข้างข้าง เลาก็เอิ้นข้อยว่าเจ้ามาจั่งใด เจ้าของก็บ่ บ่ปาก เลาปากไปเลาคือสิบ่ได้ยิน บัดนี้ก็มีหลวงปู่เนาะ หลวงปู่เพิ่นก็
ค่ะ
เพิ่นก็ยืนอยู่ฝั่งกลางพี้ ข้อยก็อยู่พี้
อยู่คนละข้าง
ข้อยก็ แม่น หลวงปู่ก็ยืนฝั่งกลางว่าแม่ออกสิเมือจั่งใดล่ะ เดี๋ยวอาตมานี่สิหารถให้เลาว่าจั่งซี้ ในความฝัน
ค่ะ
อั่น บัดนี้เพิ่นว่ารถนั่นมันทะเบียน อั่น สามห้าหกเด้อเลาว่า หลวงปู่ โอ๊ย บัดนี้สิไปเลาะหาจั่งใดน้อปู่ อั่น แต่ว่าเว้านำปู่ ปู่ ปู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ ปู่ อั่น อั่น ในวัดเรานี่ล่ะ ในความฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะปู่ยังยังมีชีวิตอยู่
บัดนี้ แต่ว่าหั้นฝันเห็น อั่น ล่ะ ที่เลา ข้อยจักชื่อเลาว่าจั่งใดน้อ ข้อยหั้นเห็นจำหน้าเลาได้นั่นนะ
ค่ะ
แม่หมอสันน่ะ จักว่าชื่อเลาจั่งใดบุ บัดนี้ ปู่ อั่น โอ๊ย อั่น ข้าน้อยคือสิไปจำได้จั่งซี้นะ หมายเลขรถให้ไปเลาะหา อั่น จะเมือบ้านเลาว่า ปรากฏว่า อั่น พระอยู่ในบ้านเรานี่ก็บ่ได้อยู่ในวัดนั่นนะ จักวัดไสจั่งซี้ เพราะว่าเราไปทำบุญ
ไปหม้อง
ไปสมโภช
ปรากฏว่าวัดวัดหม้องอื่นแต่ว่าหั้นเป็นพระนั่นเป็นคนบ้านเจ้าของจั่งซี้แม่นบ่
<coughs> วัดอื่นแม่น แม่น แล้วก็เห็นแม่สันเลาก็นั่งหลายคนอยู่ แต่ว่าเราบ่เคยเห็น แต่ว่าเห็นหน้าผู้เดียวนะ เพิ่นก็นั่งเป็นแม่ขาวหลายอยู่
แต่ว่าหั้น
แต่ว่าเรา เราเคยเห็นคนเดียวนั่นนะ คือ คือนี่เห็น
ม่วนนั้นบ่เคยเห็นหน้า
แม่น เลานั่นเอิ้นถามข้อยว่าป้าเจ้าสิเมือจั่งใดมีรถเมืออยู่บ่เลาว่าจั่งซี้ ข้อยก็บ่ได้ตอบเลาเลยเดะ ข้อยว่า ข้อยว่าเลาเสียแล้วเนาะ ข้อยก็คิดย้านหั้นนะ
ค่ะ
คันเราสิตอบเพิ่น เรา เพิ่นสิได้ยินเราบ่ในความฝันก็เลยบ่ตอบ หลวงปู่ก็มาบัดนี้ <coughs> หลวงปู่เพิ่นว่าเจ้าเห็นอยู่บ่เลาว่า เจ้าเห็นคนบ้า บ้านเราเพิ่นเสียไปแล้วเลาว่าจั่งซี้
อ๋อ
<coughs>
หลวงหลวงปู่บ้านเฮานี่
แม่น บัดนี้ก็เลยเว้ากับหลวงปู่ว่าเห็นอยู่ข้าน้อย แต่ว่าเพิ่นเอิ้นใส่บ่ได้ตอบเพิ่น ในข้อยก็ไปตอบปู่จั่งซั้น เลาว่าบ่ยากข้อยสิหารถให้เมือ ปู่อาตมานี่สิหารถให้เมือเด้อเลาว่าให้กลับ บัดนี้ อั่น รถนั่นทะเบียนรถนั่นสามห้าหก
สามห้าหก
บัดนี้ข้อยก็ว่าข้อยจำบ่ได้สิไปเลาะหาเนาะ เลาก็เลยจดให้ข้อยหลวงปู่น่ะ ข้อยก็ไปเลาะหาข้อยก็เห็นติ อั่น ที่รถเขา
สามสามห้าหกน่ะ
แม่น ทะเบียนสามห้าหกในรถ
สามหาหก มันมันมันมีสามหา มันมันลงแต้มหนึ่ง
เออ ก็เห็น อั่น สามห้าหกในรถ
สาม
ผู้หญิงฝัน
นั่นนะ
สามสามห้าหก
แม่น
มันลงแต้มหนึ่ง
สามห้าหก
บัดนี้ บัดนี้
แล้วก็ป้าแต้มหนึ่ง
ข้อยก็ไปหารถ บัดนี้ก็มีหม้องเขาเจ้ามีก็มีซุ้มเขาเสี่ยงเซียมซีเนาะ
สามหา
ค่ะ
<coughs> เพิ่นก็เอิ้น เพิ่นก็เอิ้นหมายเลขบัดนี้
ปู่นั่น
แม่น เพิ่นว่าให้ข้อยไปจับหมายเลขห้าสิบสองเลาว่า จั่ง จั่งเมือเลาว่าจั่งซี้ ข้อยก็ไปจับเซียมซีนั่นห้าสิบสอง ข้อยก็เลย
จกลงไปก็ได้ห้าสิบสอง
แม่น
อ๋อ
เพิ่นว่า อั่น แม่ โยมโยม อั่น แม่เพิ่นว่ามาจับเซียมซีเด้อเลาว่า อั่น หมายเลขห้าสิบสองเลาว่าจั่งซี้ บัดนี้ข้อยจับไปในล้วงขึ้นมาจากไหนั่นก็ขึ้นมาห้าสิบสอง ก็เลยว่าห้าสองนำ
ไปได้ได้ได้หยังบ่เพิ่นเพิ่นมีหยังแนวให้บ่
ก็ห้าสองน่ะมันก็เป็น มันก็อยู่ในวงนั่นติ ในวงมันก็เป็นคือ อั่นทอง
เพิ่นเขียนไว้เพิ่นเพิ่นวงกลมไว้
แม่น มันก็เป็นลูกทองคำนั่นนะ ลูกทองเหลืองเหลืองน่ะ อยู่
อ๋อเป็นแท่งบ่
แม่น มันก็เป็นห้าสอง ห้าสองเลย ข้อยจับขึ้นมาได้เลาให้ข้อยไปจับ
เป็นคือจังคือจังอั่นทองแท่งจั่งซี้บ่
แม่น มันเป็น <coughs> สี่เหลี่ยมนะ
เพิ่นก็วงกลมไว้
บัดนี้ก็มีเลขห้าสิบสองอยู่หั้น ทั้งที่ข้อยได้หมายเลขห้าสิบสองคือกัน ข้อยนั่นเป็นคนห้าสิบสองไปจับ ไปจับสลากเซียมซีอยู่ในไหน่ะ ข้อยก็ล้วงลงไปก็ในทองคำนั่นก็เป็นห้าสิบสองหั้นนะ
อ๋อ
บัดนี้ข้อยก็ได้แล้ว อั่น ได้ข้อยสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ในความฝันเนาะ
ค่ะ
ข้อยก็มาบัดนี้ข้อยก็ตื่น มันก็แจ้งพอดี
อ๋อ ฝันดีคักเนาะ
แล้วข้อยว่าหรือว่ามันสิมานี่บ่ข้อยก็บ่รู้ตัวนี้คือฝันข้อยเอง
ห้าสองเป็นเป็นทอง
แม่น ก็ อั่น อยู่ในไหน่ะ หลวงปู่เพิ่นว่าโยมแม่ออก อั่น มาจับเซียมซีเจ้าได้หมายเลขห้าสิบสองแล้วว่าแม่นบ่ล่ะ
บ่บ่ทันได้จกอยู่เพิ่นเพิ่นบอกแล้ว
หลวงทั้งที่ <coughs> ทั้ง แม่น ทั้งที่บ่รู้เรื่องว่าเราสิจับได้ห้าสิบสองบ่ ข้อยก็เอามือไปล้วงไหบ่ไปจับขึ้นมา เอาขึ้นมาก็เป็นทองเหลื่อมเหลืองนั่นนะ ก็เห็นห้าสอง โอ้ คือ คือกันกับหลวงปู่เพิ่นบอกว่าเจ้าของหมายเลขห้าสิบสองซี้นะ ก็เห็นเลขห้าสอง อั่น อยู่ในทอง
เลขเลขห้าสองอยู่ในท้องเนาะเป็นสีใดตัวเลข
แม่น เลขห้าสองอยู่ในทองนี่สีแดงจึ่งครึ่งเลย สีแดงเลยตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าตัว อั่น ทะเบียนรถเราก็สี สีคือทะเบียนรถเรานั่นล่ะ
ทะเบียนรถก็เป็นสี
สีคือทะเบียนรถเรานี่ล่ะสีเออ
ทะเบียนรถทั่วไป
แต่ว่าห้าสองในทองนี่มันแดงเดะบัดนี้ <coughs> มันเป็นสีแดงเขาเขียนไว้น่ะ
ถือว่าฝันดีเพิ่นให้สามตัว
เขาเขียนไว้แล้วเขาก็วงกลมไว้
เพิ่นให้สามตัวสองตัวเนาะแม่น้องแป้งเนาะ
แม่นตัดเล่นเอาเนาะ กลับหัวกลับหางหั้นตั่ว
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าจั่งใด
หกหกนี่ก็สำคัญเนาะ
แม่นค่ะ
หกนี่ปิ้นขึ้นก็เป็นเก้า
เป็นห้าเก้าก็ได้
เป็นหาเก้าก็ได้เนาะ
จ้ะ ก็ฝันส่ำนั้นล่ะ ก็ตื่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันก็บ่ยาวเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะโศกๆมันๆนำกันกับแนวทางของแม่น้องแป้งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่น้องแป้งค่ะ สามห้าหกค่ะ สามห้าหกแม่น้องแป้งเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่า ไปงานค่ะ ไปงานทำบุญ มีพระเพิ่นเขียนเลขให้แม่น้องแป้ง ว่าสิพากลับบ้านให้ไปหาเลขทะเบียนรถค่ะ เลขทะเบียนรถสามห้าหกค่ะ สามห้าหก ห้าสองเพิ่นบอกแม่น้องแป้งไปจกสลากค่ะ แม่น้องแป้งไปจกสลาก เพิ่นบอกว่าได้ห้าสิบสองค่ะ แม่น้องแป้งไปจกได้ห้าสิบสองเป็นทองคำแท่งค่ะ วงกลมห้าสองโตสีแดงค่ะ แม่น้องแป้งกันห้าเก้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเก้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกันเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปัง กับตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ